เข้าบ่ มันซื่ออยู่บ่ล่ะ
<laughs>
กินง่ายม่อนรุ่นนี้ คันบ่ชำนาญการเชิญซะกัว
เพื่อนแล้วเขาใช้ในใด
เขาก็เฮ็ดว่าตอกใส่ได้นี่เด้อ ก็ว่าสิว่าเฮ็ดให้มันซื่อ ก็สิว่า
ด้ามเสียมเอื้อยก็จนคดจนโง่เบิดแหละ เอามางัด มันบ่ลงล็อกลงเหลี่ยมมันบ่ มันต้องหาแนว หาแนวค้ำขึ้นบ่ มันงัดบ่จักอะ ตัวนี้มันนะ